ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะนะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยตรวจเป็นกันอยู่แล้ว แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะตรวจผิดนะครับ ตรวจไม่ถูกวิธีอ่าถามว่ามันดีไหมมันไม่ดีเลยนะครับ การที่เราตรวจไม่ถูกวิธี อ่าการที่เรา ทำทำไม่ถูกอ่ะเออมันจะทำให้การแปลผลผิดพลาดได้ ทุกครั้งเวลาที่เราจะตรวจไม่ว่าอะไรก็ช่างเราจะต้องจำเป็นต้องอ่านคู่มือนะครับ อ่านข้อ อ่าบ่งชี้อ่านทุกอย่างนะคำแนะนำการใช้ต่างๆนะครับ รวมถึงการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะอันนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ชุดการทดสอบแต่ละชุดการทดสอบก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ ค่าผลบวกนะ cut off value เนี่ย เราจะตรวจเจอสารเสพติดในปัสสาวะของคนได้ ก็คือจะต้องมีสารเสพติด หนึ่งพัน นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรขึ้นไปนะครับสำหรับชุดการทดสอบนี้นะ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพัน ก็อาจจะตรวจไม่เจอนะครับ ทีนี้การแปลผลล่ะนะ มันก็จะมี control กับ test ใช่ไหม ถ้าขึ้น หนึ่ง ขีดที่ control แปลว่าผลบวก positive คนไข้เนี่ยมีสารเสพติดในปัสสาวะนะ แต่ถ้าขึ้นผลลบนะครับ ก็คือขึ้น สอง ขีดทั้ง control ทั้ง test ไม่ว่าจะเป็นขีดจางหรือขีดเข้มนะ อันนี้ก็คือ negative คนไข้ไม่มีสารเสพติดในปัสสาวะอ่าหรืออาจจะมีแต่ว่าไม่ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมอ่ะ หนึ่งพัน นาโนกรัมนะ แต่ถ้าไม่ขึ้นขีดอะไรเลย หรือว่าขึ้น หนึ่ง ขีดที่ test อันเนี้ยคือ invalid ก็คือแปลผลไม่ได้นะครับ วิธีทำการทดสอบทำยังไง ทุกครั้งเวลาเราฉีกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องใช้ทันทีอย่าปล่อยไว้นะครับ เราต้องฉีกให้ถูกทาง ด้านล่างเป็นขีด ด้านบนเป็นด้ามจับนะครับ เวลาจุ่มนะ จุ่ม สามสิบ วินะครับ อย่าเกินขีดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอเค สัก ยี่สิบห้า พอ เพราะว่าเราหยุดหายใจนะ ชุดการทดสอบชุดนี้จุ่ม สามสิบ วินาที แล้วก็อ่านผล สิบ นาทีนะ ภายใน สิบ นาทีเนี่ยอ่านผล หลัง สิบ นาทีไปไม่อ่านผลนะ บางคนจะบอกว่า เฮ้ย มีสารเสพติดแน่เลยเนี่ย ขึ้น หนึ่ง ขีดที่ตัว control นะ ตัว test ไม่ขึ้น แต่ยังไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ เราอย่าเพิ่งไปตัดสิน อ่า นะครับ รอให้มันครบเวลาก่อน พอ สิบ นาทีปุ๊บ โอเค อ่านผล หนึ่ง ขีด โอเค แน่นอน อย่างเงี้ยครับ เช่นเดียวกันกับโควิด โควิด อย่าเพิ่งดีใจว่า เฮ้ย บางชุดก็จะภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีใช่ไหม โอเค ขึ้น หนึ่ง ขีด ฉัน negative ฉันปลอดภัย not detect ไม่พบเชื้อ แต่บางครั้งอ่ะ มันยังไม่ถึงเวลาของมัน มันอาจจะขึ้น แต่มันอาจจะขึ้นช้าก็ได้นะครับ มาดูคนไข้คนนี้นะ คนไข้คนนี้เนี่ยเขาขึ้น สอง ขีดนะ แต่ว่ามันจางๆนะครับ สอง ขีดจางๆ แปลว่าอะไร สอง ขีดจางๆ ก็แปลว่า negative ไม่ว่าขีดนั้นจะจางหรือจะเข้ม ถ้ามันขึ้น สอง ขีดคือ negative แต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่จะแปลผลได้ก็คือคุณหมอกับนักเทคนิคการแพทย์นะครับ อย่าไปอ่านผลเองอะไรเองนะ ยกเว้นตรวจเองที่บ้านนะครับ โอเค